สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ทุกท่านป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official ก็มาถึงงาน กุดชุม ยะโสธร ชมบรรยากาศหลังเวที ครับผม ดีครับ
มายากมาเซอร์ไพรส์ก็เลย
สวัสดีครับคุณแม่สุภาพ
แหม คือมาเป็นลาบลอยจังซี่เนาะคือมาแปลกๆจังซี่หนูก็เลยแข็งตาอยู่แม่สอดแจ้งอยู่เชียงยืนมื้อนั้นได้มาได้เซอร์ไพรส์มื้อหนึ่งแข็งตาขี่รถไปตลาด เทศบาลอยู่ในเมืองขอนแก่นค่ะเพอหนูหนูพักอยู่ในขอนแก่นอยู่แล้วหนูก็เลยอั่นขี่รถไปตลาดไปซื้อนกซื้อปลาซื้ออิหยังไปปล่อยเสานั่นเลยหนูเฮ็ดบุญเสานั่นเลย
ทำบุญทำบุญทำบุญ
แม่น
ทำบุญ
กินข้าว
เอาเลย
กินหรือยัง
กินแล้ว
กินข้าวกับต้ม ต้มไส้ ต้มตับต้มปอด
มาใกล้หน่อย
อะไร
มาใกล้ฝ่ามือหน่อย
ทำไม
ก็คุยเลยได้ชัดเจน
เอาก็ต้ม ต้มเครื่องใน
แต่หน้าขาวโบ๊ะเลยนะ
ต้มยำแหม
หน้าขาวโบ๊ะเลยนะ
ค่ะมาคงมาข่าวอีหยังจะไม่แอบแกล้งไม่แอบแกล้งย่องน้องย่องนุ่งว่าหน้าคงหน้าข่าวสิมาข่าวอีหยังแหลกก็ฝ้าอยู่เทิงอันนั้นอันนี่ผลตัวนั้น
มีความสุขดี
ก็มีความสุขก็สบายสบายเราเป็นคนล่าเริงแจ่มใสอยู่แล้วไม่มีอะไรมากมาย ขนาดฝนตกเราก็ไม่ได้เดือดฝนตกเราก็วิ่งเข้าร่มจบ
เมื่อไรเห็นวันนั้นใครให้อะเมื่อวานเต็มคอเลย
อ๋อขอบคุณขอบคุณพี่สาว ขอบคุณพี่เยม ขอบคุณความหักความแพงจ้า
อ่า
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อคุณพี่เด้อพอได้นั่นเก็บเล็กผสมน้อยส่งทางบ้าน
โอเค ครับก็โชคดีไป
ขอบคุณความหัก
ขอบคุณพี่แยมอย่างสูงครับ ศิลปินได้เกือบทุกคน พี่แยมอ่าน้ำใจเลิศรสน้ำใจงามว่าไงน้องสาว เป็นไง เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ฝนค่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ ก็ทำแล้วสิ
กำลังหาคนจัดของอยู่
แล้วเอาแล้วของอยู่ไหนอะ
ของอยู่ในเต็นท์อ่ะ
เหรอ
คือเก็บตอนฝนตกไง ก็ต้องก็ต้องอันนั้นใหม่
แล้วฝนตกเราอยู่ไหน
ก็อยู่ในโดมนั่นค่ะ อยู่ในอาคาร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัยดีค่ะ
โอเค อ่ะสวัสดีครับ พี่กัญชัยหัวใจหัวใจเพชรครับ พี่กัญชัย
สามขวบ
เขาเป็นอ่าเป็นผู้ที่ติดตามอ่าสาวน้อยเพชรแพนสุดยอดเลยครับ ต้องเลื่อมใสและศรัทธาพี่กัญชัยอย่างสูงครับ แต่รู้สึกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ ไม่มีที่ไปก็เลยไม่ได้ไปไหน
นะ ไม่ใช่ไว้พี่กัญชัยโอ้พี่กัญชัยมีที่ไปเยอะแยะสวนก็มีอะไรก็มี แต่เรารักองค์กรไงนะพี่กัญชัยเขารักองค์กร
เออ ไม่ไม่ไม่ ขี้เกียจไปไหมเกียจไปโน่นไปนี่อยู่วงดีกว่า
นะ ฮะ
เข็มก็ชวนอยู่นะแต่ผมไม่ไปเพราะมันถ้าไปแล้ว
เออ เออเฮ้ยแต่แม่ก็ฝากความคิดถึงอยู่
อ๋อ
ในคลิปเอ่อผมอะถ่ายแม่เข็ม
อ๋ออ๋อ ครับ
ก็ฝากความคิดถึงเอ่อบอกคิดถึงจังเลยบอกการใช้นะ มาหาแม่หน่อย ไปสร้าง
ถ้าไปแล้วมันไม่ได้นอนมันนู่นนี่นั่น
เออ
ผมถ่ายคลิป
โอเค โอเค โอเคครับ พี่กัญชัยครับสวัสดีครับ ครับพี่กัญชัยเดี๋ยวเราดูเอ้ยโทษบรรยากาศต่อไปครับผมบรรยากาศทั่วไป
ครับ
บรรยากาศทั่วไปของหลังเวทีครับผมเนี่ยครับหลังเวที ฝนตกครับผมแฟนคลับ FC ฝนตกฮะแฉะเนี่ยน้ำลำบากฮะเต้นยังกลางไม่ได้เลยถ้าตกมาอีกทีก็เหมือนวันนั้นนะครับผม นี่ครับผมอ่าเริ่มไงสบายดี
สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมไปกินข้าวยัง
กินแล้วครับ
เออโอเคนะ สู้ๆนะเต็มนะ
ครับผม
เออ ไปกินข้าวเนี่ย ไปไหนไปอาบน้ำ
เพื่อจะไปเอาน้ำ
เออ ไปอาบน้ำเต็มไปโชคดีไปเต็มไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆดูมือเยอะทื่อคนสวย
สวัสดีค่ะป้า
สวัสดีครับแม่ติ๋ม
ค่ะ
มากอดทีได้แม่ติ๋มคิดถึง
คิดถึงค่ะ
มาเลยกอดคนสวยของของป๋ามดน้องสาวผมครับแม่ติ๋ม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นะแม่ติ๋มคนสวยนะจ๊ะโอเคนะ
ได้กี่คลิปไม่ได้ถ่ายเลยเหรอ
วันนี้ ไม่ได้ถ่ายเลยมาเนี่ย ถ่ายหลังเวทีคลิปเนี้ย
เออเออเดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้
โอเคนะแม่ติ๋มนะโชคดีนะแม่ติ๋มสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเป็นไงสบายดีนะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะขึ้นเวทีถ่ายให้แฟนคลับ
ค่ะ
FC สักนิดนึงครับผม อะนี่ครับ อยู่มาสามสิบกว่าปีแล้ว คนนี้คนเก่าคนแก่จริง กี่ปีนะ
ผมอยู่มาตั้งแต่ปีสามหนึ่งนะครับ
สามหนึ่งอะ กี่ปีแล้วล่ะสามสิบกว่า
ครับผม
ครับสามสิบกว่าปีแล้วเกือบสามสิบกว่าปี หลังเวทีครับผม เอาถ้าคลิปแค่เนี้ยพอละ นี่ครับฝน ฝนตกครับผม แฟนคลับ FC ครับ ฝนตกครับ สวัสดีครับ
ดีครับท่าน
ใครวนเวียนมากี่
เพิ่งเจอหน้าเป็นไงไปเที่ยวเริงนกทาสนุกไหม
ไม่ โอ้โหไม่ได้เที่ยวไหนเลย
อ้าว
อ๋อไปไปไปบ้านเข็มเดินนกทาบ้านเข็ม
สนุกไหม
บ้านพี่เข็มเขาต้อนรับดี
เอาเลี้ยงต้อนรับ ต้อนรับดีเนาะ
ต้อนรับดีทุกอย่าง
กับข้าวทำอะไรมั่ง
โอ้หลายอย่างพี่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 หมีพี่หมี
เห็นแต่ในคลิป ที่มีเหรอ
อ่า พี่หมี เอ่อพี่หมีเขาอ่า support
ไม่ไกลมั้งจากนี้ไปประมาณ
ดูแล สี่สิบโล
สี่สิบห้าสิบโลประมาณนี้แหละ
ห้าสิบโลห้าสิบไม่ไกล
มันทางผ่านใช่ไหมผ่าน
ไม่ไม่ผ่าน
ใช่ไหมไม่ผ่านไหมผ่านผ่านดิผ่านไป
ไม่ผ่าน
เออ
มันต้องเลยไป
มันต้องเลยไป
ต้องเลยไป ใช่
มันมันเลี้ยวเลี้ยวนิดนึงเลี้ยวในตลาดเลี้ยวขวาเข้าไปบ้านเขา
อืมเนี่ยรู้หมดเลยนะ
รู้ผมเคยไป
เป็นผู้อย่างรู้นะ
วันแรกที่เขามาลำน่ะผมนี่แหละไปรับอ่ะ
หวยงวดนี้ออกอะไรครับพี่
ห้าแปด
อ๋อชัดเจนมาก ข้างล่างหรือข้างบน
บน
ห้าแปดบน
บน
ครับ
สามสองล่าง
สามสองล่าง ใครซื้อลอตเตอรี่เอานะ
ใช่
อย่าไปซื้อหวยใต้ดินผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายไม่ต้องทำ
ซื้อลอตเตอรี่เอา
ผมเคยไป
ครับ
วันที่เขามาวันแรกมาลำวันแรกน่ะ
ครับผม
ผมไปรับ
ไปรับไหม
ไปรับรถหกล้อชุดเดี๋ยวไปรับ
อ๋อไปรับมา
ไปรับเกมกมลชัยนี่แหละมา
เหรอ
ใช่ที่บ้านเขาเลย
มาครั้งแรกไง
มาวันแรกเลยล่ะ
เหรอ
ใช่
โอ้โห
วันนั้นเล่นเล่นจากอุบลจะไปเล่น จะไปเล่นที่บึงกาฬ
อ๋อนี่เป็นคนไปรับเลยเหรอ
ใช่
ถึงว่าแฟนคลับ FC เข็มถึงเยอะ แบบบารมีของอ่าพี่หนุ่ยเขาไง
บ้า พูดไปท่านท่านพูดเกินไปแล้ว
เอาจริง ๆเอาจริง
ท่านพูดเกินไปแล้ว
ๆ อ่าไปรับนี่คนไปรับอยู่ที่คนไปรับนะ
ใช่ใช่ใช่ไปรับไปรับ
ถ้ามาจังหวะมีโอกาสไม่ได้ มันก็มันก็มันก็ไม่รุ่งนะเออ นี่ว่าจังหวะเข็มเขารุ่งไงเขาสร้างบ้านทำอะไรดีหมดเลย
พูดไปเดี๋ยว FC เขาทัวร์ลงผมเลยนั่นน่ะ
ก็รัวลงอะไรอ่ะ
เอาลงพูดไปเอาแต่จริงนะจริงนะ
อ่าเขาคน อ่าเขาคนดีด้วยอ่าไปรับอ่ะเอาพูดความจริงอ่ะทัวร์ไม่ลงหรอก
ไปรับจริงๆนะไปรับจริงนะวันแรกไปรับจริง ใช่
ต้องมีเหตุผล
เอออีไม่ได้เจอกันนานเป็นไง
อาจารย์โอเล่ทดสอบทดสอบ
สบายดี
ลำบากเหมือนเดิม
ลำบากเหมือนเดิม
ทดสอบพี
ยังไม่สบาย
ยังไม่สบาย
ครับ
ทดสอบเสียง
รอสักหน่อย รอสักหน่อย
รอสักนิด
รอสักหน่อยอดใจอดเปรี้ยวไว้กินหวาน
รอขายที่ เดือนเนี้ย อืมรอขายที่ได้อะ
ทดสอบเช็ค
อ่ะขอบคุณพี่หนุ่ยอย่างสูงครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
หล่อมากครับ หล่อทั้งหน้าตา หล่อทั้งหัวใจพี่หนุ่ยของเรา สวัสดีครับ นี่ครับบรรยากาศ ถ่ายวันละคลิปพอ
วันนี้คลิปพอเอาไปบ้านเข็มไม่ได้สักคลิปเลยเหรอ
โอ้โห
ได้ไหม
คนดูเป็นหมื่น
น่ะเห็นไหม
ว่าถ่ายแม่เข็มไง
FC เขานั่นแหละดู
FC เขาไงเขาดูความเคลื่อนไหวไง
เออ ใช่ใช่ใช่
ก็ถ่ายแม่เขาแฟนแฟนคลับเขาเยอะ พี่เข็มเขาคนดีก็แฟนคลับเยอะธรรมชาติ
สุดยอดสุดยอด
เราดีมั่งไม่ดีมั่งก็น้อยหน่อยไม่เป็นไร
น้อยๆไม่เป็นไรปะปนกันไป
ผมนี่ครับผม
โอเค
ชนิดเอระบบ
นี่ครับแฟนคลับครับ บนเวทีครับผม
ที่นั่นดีระบบขวาเปิดพีไปให้แล้วครับผม
เนี่ย
PA เปิดไปให้แล้ว
เดี๋ยว
อ่าที่ทดสอบ
นี่ครับสาธุรัชกาลที่ห้าครับ สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทดสอบทดสอบ
ครับนี่ครับ
ทดสอบ
แฟนคลับ FC ครับ สาธุปกปักรักษา
นะครับเป็นโลครับ
แฟนคลับ FC วงสาวน้อยแฟนแฟนปกปักรักษาป๋ามดด้วยนะครับสวัสดีครับ สาธุ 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 นี่พระองค์ท่านครับผม ครับผมอ๋อครับผม นิดนึง พี่กัญชัยมาเลยพี่กัญชัย เมื่อกี้ก็สายชัยนี่นี่ซื้อมาเลยเนี่ยพี่กัญชัยเอาเลยเนี่ยข้าวเหนียวเนี่ยเอาเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยหอยหอยหอยพี่เอาเลย
มีเจียวบองไหม
อาแจวบอง
เอาได้ไหม เอาได้ไหม
เอา
รถอยู่ไสล่ะสาม
นี่ครับ แล้วก็มาจบคลิปที่
เอาเจ้าบอกไหมนะ
เอาไอ้หนูกำลัง
อยู่แถวเบาะใจดูกัน
ต้มพักเสียบเนี่ย
ว่าปอง
เอาเลยนั่งเลยพี่กันชัย
ถามหาเจ้าบองเนี่ย
ช้างอะช้างช้างมา
เอาเลยครับ
เอาเลย
อะไรน่ะ
อันนี้หอยหอยที่หอยไง
หอย
อ่าอ่าอ่า
พี่มอนหนูขออันนั้นแน่หนูขอเปิด
ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ ครับผม ครับ โอเคพี่กันชัยครับผม ครับผม เป็นไงกันชัยกันชัยเป็นไง อยู่ยาวไหม
อยู่ยาว
<laughs> อยู่ยาว
ป๋ามดอยู่ยาวสู่สายใยอยู่ยืนครับผม
โอเคครับ แฟนคลับ FC ครับป๋ามดอยู่ยาวเอ่อกราบสวัสดีแฟนคลับครับ โชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ